ครับผม นิดนึงนะลุง คุณจ๊อบบอกว่าอยากให้มีคนที่ศาลสั่งห้ามลงการเมือง10หรือตลอดชีวิตถ้าชนะคดีที่ถูกร้องแล้วกลับมาลงเลือกตั้งได้
ครับ คืออันนั้นมันต้องเข้าสู่โหมดนิรโทษกรรมเพราะเข้าสู่โหมดนิรโทษกรรมทั้งหมดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ล้างไพ่ใหม่ให้คนในประเทศนี้ ได้มาเริ่มต้นกันใหม่อีกทีหนึ่งใช่ไหมทุกๆฝ่ายเลยเอาละคราวนี้มาชนะกันด้วย นโยบายชนะกันด้วยวิธีคิดชนะกันด้วยทัศนคติใช่ไหมแล้วก็วิสัยทัศน์ตรงนั้นแหละครับประเทศจะเรียกว่ามาเริ่มกระบวนการกันใหม่แต่มันก็คงไม่ใช่ง่ายๆงั้นนะเขาก็คิดตามภาษาเขานะกว่าจะรวบอำนาจกว่าจะตัดสิทธิ์คนนู้นคนนั้นคนนี้ได้เนี่ยต้องสร้างสถานการณ์มาเยอะแยะสักแค่ไหนซึ่งคนที่เสพติดอำนาจเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะเป็นใครคุณอยู่ที่ไหนคุณคือกลุ่มอนุรักษ์หรือกลุ่มอะไรก็แล้วแต่คุณควบคุมอำ